โอ้ยแซงแซงน้ำหนักขึ้นมาอีก3โลแล้ว ที่แรกลดได้เหลือ47โลแล้วอะตอนนี้ขึ้นมาเป็น50ขึ้นมาอีก3โลลดยังไงไม่รู้ลดแล้วขึ้นมาเท่าเดิม <sighs> ทีนี้จะเป็นมุมสวยๆนะคะ ที่นี่นะคะนี่ป้ายชื่อนะคะ นี่ก็มานั่งถ่ายรูปมุมนี้นะคะ แต่เสียดายนะคะ กระถางต้นเฟื่องฟ้า3กระถางนั้นนะคะ มันบังวิวน้องจระเข้3ตัวนะคะ จริงๆนั่งมุมเนี้ยสวยมากเลย มุมเนี้ยนั่งถ่ายรูปได้สวยเลยนะคะ แต่เสียดายอ่ะ เพราะเอากระถางดอกเฟื่องฟ้ามาตั้งบังวิวนะคะ ก็เลย
แต่หน้าจอใหม่
เห็นตัวเดียวนะคะ ก็จะเห็นน้ำพุด้วย ด้านหลังอ่ะ มันก็จะเป็นแบบ ใบไผ่สวยงาม จะเห็นอมยิ้มด้วย เห็นไหมมีอมยิ้มด้านหลัง จริงมีไอ้เข้3ตัวนะคะ น้องไอ้เข้นะ มี3ตัวตอนเนี้ย แบบกระถางเฟื่องฟ้ามันบังอ่ะ ไอ้3กระถางนั้นนะคะ มันเลยถ่ายโมเมนต์มันหายไปหน่อยนึงนะคะ
แต่หน้าจอดีดิ
เนี่ย จะมุมถ่ายรูปของเขาก็เยอะอยู่นะคะ